ฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยตั้งเป้าทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อคว้าตั๋วไปแข่งขันพาราลิมปิกที่ฝรั่งเศสครับที่สำคัญผู้ใหญ่ใจดีทั้งภาครัฐและเอกชนเตรียมรื้อฟื้นโครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจเพื่อช่วยเหลือคนพิการไทยครับ ผลงานการคว้าแชมป์อาเซียนพาราเกมสมัยที่ 3 ครับของทัพนักกีฬาคนตาบอดไทยที่กัมพูชาตอกย้ำถึงความยอดเยี่ยมของทีมช้างเผือกไทยภายใต้การดูแลของโค้ชเคอร์มันมาเกสชาวอาร์เจนตินาหลังจากได้ร่วมฉลองความสำเร็จและมอบเงินอัดฉีดที่สถานเก็บตัวฝึกซ้อมเอ็มพันสปอร์ตปากเกร็ดนนทบุรี ทีมนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดไทยครับปัจจุบันรั้งเบอร์ 5 ของโลกนำโดยกัปตันประคองบัวใหญ่และเต๋าปัญญาวุฒิคุพันธ์ดาวซัลโวประจำทีมครับ ซึ่งต่างต้องการพัฒนาทักษะความสามารถอย่างเต็มที่เพื่อลุ้นคว้าโควต้าพาราลิมปิก 2024 ที่ฝรั่งเศสจากศึกชิงแชมป์โลกที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษในเดือนสิงหาคมนี้ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ใหญ่ใจดีจากภาครัฐและเอกชนครับยังต้องการผลักดันโครงการ 1 สมาคมกีฬา 1 รัฐวิสาหกิจให้เข้ามาช่วยเหลือสมาคมกีฬาคนพิการไทยครับเพื่อสร้างโอกาสทั้งในแง่ของกีฬาและอาชีพให้กับนักกีฬาพิการทีมชาติไทยอย่างมั่นคงครับ
ในการไปฟุตบอลโลกนะครับที่เบอร์มิงแฮมนะครับเรา ตั้งเป้าไว้ก็คือ ขอติด1 ใน 5นะครับเพื่อ ได้โควต้าไป พาราลิมปิกที่ปารีสนะครับ คือการ ได้เล่นฟุตบอลแล้วก็ได้ทำงานเลี้ยงตัวเองได้นะครับไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับ อยากให้ทุกคน อย่าเพิ่งย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับแล้วก็ มุ่งมั่นแล้วก็ จงมองว่า วันข้างหน้าเรายังมีเสมอนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาคนตาบอดหรือกีฬาคนพิการอื่นๆนะฮะเพราะว่าคนพิการเนี่ยเขาก็อยากจะมีโอกาสเหมือนเราคนตาดีนะฮะขนาดเขาตาบอดหรือเขาพิการเขาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเพราะเราคนตาดีนะฮะที่ประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจก็น่าจะจับตรงนี้นะฮะมาช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือนะฮะในสุดทั้งเพื่อเด็กด้วยเพื่อประเทศชาติของเราด้วยนะฮะ
เรามีโครงการ1รัฐวิสาหกิจ1กีฬานะฮะโดยรัฐวิสาหกิจต่างๆนี้ไปส่งเสริมกีฬาต่างๆอันนี้ก็เป็นไปได้ฮะถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยอาจจะเอาส่วนหนึ่งที่ว่าจะหารัฐวิสาหกิจมาส่งเสริมกีฬาคนพิการในประเภทต่างๆด้วยเป็นไปได้อยู่แล้วและนโยบายของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราใส่ใจคนพิการการใส่ใจคนพิการเนี่ยคือนอกจากชีวิตความเป็นอยู่เรื่องการดำรงชีพแล้วเนี่ย เรื่องของการกีฬาก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะมันทำให้สุขภาพของผู้พิการเนี่ยท่านดีขึ้นนะก็จะส่งเสริมให้เล่นกีฬากันตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนเลยอย่างโรงเรียนสำหรับผู้พิการต่างๆเนี่ยผมก็จะไปเยี่ยมอยู่เป็นประจำ
With a bit of space to work with.
ทีม ฟุตบอลคนตาบอดไทยครับเคยคว้าอันดับ
Laudi for Thailand.
12 ของโลกในปี 2018 ที่ สเปนครับ
And the Thais have their first goal
และเคยคว้าอันดับ 7 ในศึกพาราลิมปิกเกม 2020 ที่ญี่ปุ่น
at Tokyo 2020.
รวมทั้งล่าสุดยังคว้ารองแชมป์เอเชียที่อินเดียเมื่อปีที่แล้วครับ โดยทีมช้างเผือกไทยเก็บตัวฝึกซ้อมที่เอ็มพันสปอร์ตแล้วเดินทางต่อไปยังสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประมาณ 10 วัน เพื่อปรับตัวกับสภาพอากาศและเพิ่มแท็กติกในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนลงแข่งชิงแชมป์โลกในวันที่ 12-27 ธันวาคมที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษครับ